อันนี้ไปดูทางฝั่งของแมนซิตี้บ้างนะคะที่ก็เชื่อว่าซัมเมอร์นี้เดี๋ยวเขาต้องมีการขยับ
อ่า ครับ
เรื่องของซื้อขายนักเตะ
ใช่
เรื่องปล่อยตัวนักเตะที่ไม่ได้ใช้ออกไปอะไรอย่างนี้
ซีเนียร์ เพราะว่าพวก30ขึ้นเนี่ยหลายคน
ใช่ค่ะ
นะครับก็ล่าสุดมันคุยกันถึงเรื่องแบร์นาโดซินวา
อืม
ซึ่งแบร์นาโดซินวาก็ถ้าแฟนแมนซิตี้เขาก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าแบบ เขาก็จะพิจารณาตัวเองทุกซัมเมอร์อยู่แล้วมันเป็นแนวทางของเขาอยู่แล้วซึ่งสโมสรเองก็ไม่ได้อะไรนะครับก็เลยมีการเตรียมแผนว่า
ค่ะ
เดี๋ยวจะคุยกันเป็นปีต่อปีไปถ้าจะต่อนะ
อืม
หมายถึงว่าจะต่อสัญญาอะไรเงี้ยเป็นแบบการเตรียมแผนการเอาไว้ว่าแบร์นาโดซินวาสำหรับคุณก็เป็นการต่อสัญญาแบบปีต่อปีเพราะว่าคุณเนี่ยเคยเหมือนแบบ มีอดีต ในอดีตเนี่ยคุณเคยบอกว่าเดี๋ยวขอพิจารณาตัวเองขอพิจารณาอนาคตของตัวเองทุกซัมเมอร์
ค่ะ
มันก็เลยเป็นที่มาของการ คุยกันเรื่องสัญญาใหม่แต่ว่าสัญญาเดิมของเขาเนี่ยจะหมดในปี 2026 นะครับก็เท่ากับว่าซัมเมอร์หน้านู้นนะครับถ้าจะมีการคุยกันจริงๆจังๆก็อาจจะช่วงซัมเมอร์นี้
อืม ค่ะ
ว่าจะต่อไม่ต่อหรือว่าก็จะอยู่ให้จบ 2026 แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ในรายของแบร์นาโดแต่อีกคนนึงเนี่ยผมว่าแฟนเรือใบน่า
อืม
จะเสียงแตกหน่อย
อ่าคือแจ็คกิลิชใช่ไหมคะ
นะครับ แจ็คกรีลิชนะครับเสียงแตกนี่หมายความว่าคือรีบๆปล่อย <laughs> เท่าไหร่ก็เอาแล้วตอนนี้
อ้าวเสียงแตกนึกว่าอยากให้อยู่หรืออะไรไม่ใช่
<laughs> ผมโอ้โหคือผมว่าตอนแรกเขาก็เอาใจช่วยนะแต่ว่ามันมีภาพที่แกเดินออกมาจากผับเนี่ย ตี 3 มาโซซัสมาเนี่ยโอ้โหทีมงานโอ้โห
อืมใช่เนี่ย โซซัสโซ โหพูดปุ๊บมาเลยอ่ะสุดยอดขอเสียงปรบมือใน live chat นะคะใน Facebook ที่ดูอยู่
ปรบมือขอคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมใน ครับขอเป็น
ช่วยส่งอีโมจิตบมือมาให้หน่อย
อีโมจิตบมือให้ทีมงานเราหน่อยครับโอ้โห
พูดปุ๊บมาปั๊บเลย
สุดยอดจริงๆครับนี่ครับก็คือ เอาในความรู้สึกแฟนบอลต่อให้ผมไม่ใช่แฟนบอลแมนซิตี้นะผมเห็นนักเตะผมที่ฟอร์มไม่ดีเจ็บบ่อยลงไปก็เล่นไม่ได้ไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีม
อืม อืม
ในซีซั่นนี้เนี่ย ถ้าเป็นภาพที่เขาอยู่ในยิมแล้วแบบฟิตร่างกายพยายามจะ
เออ
ทำให้ดีอะไรเงี้ยกลายเป็นว่า
เดินออกมาจากไหน
หันมาจะ ต่อให้มันเป็นชีวิตส่วนตัวเขาก็ตามนะ แฟนบอลไปเจอออกจากผับมันสถานการณ์แบบนี้มันแบบถ้าเป็นสมมติเป็นนักเตะลิเวอร์พูลพี่นี่น่ารู้สึกไง
แล้ว ก็รู้สึกว่าในช่วงเวลาที่บอลเตะทุก3วันแบบนี้หรือแม้อะโอเคอาจจะตอนนี้อาจจะเว้นว่างหน่อยแต่ก็มันอยู่ในซีซั่นไง
คือกิ นที่บ้านได้ไหมชวนเพื่อนมากินที่บ้านอะไรเงี้ย
มันอยู่ใน ถูกแกก็ปิดบ้านปาร์ตี้เลยสิ
อย่ามาโผล่ให้ใครเห็นอะไรเงี้ย
ถูกปะ จะจ้างวงไปเล่นจะนึกออกปะคือสมมติถ้าเป็นแบบเป็นไปเที่ยว
ใช่
ผับในไทยอย่างเงี้ยแกก็จ้างวงมาเล่นเลยปิดบ้าน
เป็น private ไปไม่ต้องให้มาเจอใคร
เป็นจุดพลุในบ้านแบบบาโลเตลลี่ยังไม่ไหว
เพราะแล้วผับที่อังกฤษมันที่จอดรถมันไม่เหมือนอยู่ข้างหน้าเหมือนของไทยถูกไหม
ใช่
มันต้องมีรถวนมายังไงก็ต้องเดินออกถนนมาเพื่อขึ้นรถใช่ไหมล่ะ
ยังไงก็ต้องเห็นใช่ยังไงก็ต้องเห็น นะรู้สึกว่าไปทำไมไม่ชวนคุณเลโอนาร์โดบอก
มันก็เหมือนวันที่แพ้ฟูแล่มอะที่อามัด ขายังใส่เฝือกอยู่อะแล้วไปเชียร์เพื่อน
อืม คือ
ในขณะที่ เดี๋ยวนะเมสันเมาส์
อืม
ไปปาร์ตี้กับอดีตเพื่อนร่วมทีมเชลซี
คือนี่นะว่าถ้าเป็นหนึ่ง international break แล้วตัวเองไม่ได้ไป
อืม
หรืออยู่ระหว่างพักฤดูกาลแบบเบรกอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่บอลเตะทุก3วันแบบเนี้ย
อ่า
มันเห็นแล้วมันก็แบบ เออไม่โอเคอ่ะ
เอาจริงคุณจะไปโผล่ที่ไหนก็ได้นะ ยกเว้นโผล่มาในสภาพเนี้ย
เออ ใช่แล้วโซเซเลยอ่ะโซซัสโซเซเลย
แบบ โอ้มันก็คงจะเป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีนะครับ
อืม ค่ะ
สัญญา ของ กรีลิชเนี่ยไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าย้ายมาจากแอสตันวิลล่าด้วยค่าตัว100ล้านปอนด์เมื่อปี 2021อ่ะใครจำสัญญาของเขาได้พิมพ์บอกหน่อยนะครับเพื่อนๆในออนไลน์
อืม ทำไมหรอ
ไม่แน่ใจว่าถึงเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ย ไม่ดีเลย
อืม
นะครับผม
ไม่ดีจริงๆนะคะแล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกว่าแฟนๆแมนซิตี้เองก็อาจจะแบบเออไม่หมดความอดทนแล้วอะไปไปเถอะ ไปเถอะนะ
นะครับผม